มาถึงช่วงสุดท้ายครับ เป็นช่วงของ คริปโตเคอเรนซี นะ วันนี้ก็มีเรื่องของ Cardano หรือ ADA มาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ใครที่เป็นสาวก ADA ก็ น่าจะต้องช่วงนี้อาจจะเกาะอยู่ข้างเวทีเพื่อดูราคากันหน่อยนะว่าราคาเป็นยังไง มีนักวิเคราะห์เขาชี้แบบนี้ครับว่า ADA หรือ Cardano เนี่ยอาจจะมีราคาพุ่งขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่ะ มาดูกันนิดนึงแล้วกันว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับ ต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันมีสัญญาณเชิงบวกหลายอย่างบ่งชี้ครับว่าอาจจะขึ้นมาทะลุกำแพงสำคัญได้ก็คือซีลิ่งที่สำคัญก็คือ หนึ่ง เหรียญนั่นเองนะ เล่าให้ฟังก่อนแล้วกันว่า ADA เนี่ยเขามีการปรับขึ้นหมายถึงว่าราคาเนี่ยปรับขึ้นมากว่า สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในช่วงสิงหาคมนี้แล้วก็มีการย่อลงบ้างนะ ราคาตอนที่ผมดูก่อนหน้านี้ก็อยู่ประมาณสัก ศูนย์จุดเก้า นะ ตอนนี้เหลืออยู่ ศูนย์จุดแปดแปด ก็อยู่ประมาณระดับนี้นะ ศูนย์จุดแปด ถึง ศูนย์จุดเก้า นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการทดสอบแนวต้านสำคัญที่อยู่ที่ หนึ่ง เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นระดับที่เรียกว่ากดราคาไว้ตั้งแต่เดือนธันวาปีที่แล้ว อ่ะ ก็ต้องบอกแบบนี้ครับว่านักวิเคราะห์ทางเทคนิคเนี่ย Clifton เอฟ เอ็กซ์ เนี่ยออกมาระบุว่ากราฟของ ADA เนี่ยกับ ยู เอส ดี เนี่ยกำลังแสดงรูปแบบที่เรียกว่า Blue Flag นะครับที่น่าสนใจโดยเฉพาะเมื่อเราเอ่อมีเส้นธงแบบนี้แล้วมันเขาเรียกว่า เหนือเส้นบนขึ้นไปได้แล้วเนี่ยแล้วถ้ายังรักษาได้ระดับนี้ต่อไปเนี่ยเอ่อประมาณสักสามวันในกรอบนี้นะเขาเชื่อว่าจะ ทดสอบที่หนึ่งเหรียญแล้วก็มีการทะลุได้ถ้าทะลุเส้นนี้สำเร็จนะครับในทางเทคนิคเนี่ยก็อาจจะขึ้นไปแตะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด เหรียญกันเลยทีเดียวอ่ะนั้นแปลว่าสองเหรียญเนี่ยไม่ไกลเกินรอนะ ทีนี้ต้องมาดูกันต่อไปครับว่า ในกรอบของสัปดาห์เนี่ยก็ยังเห็นรูปแบบที่เรียกว่า symmetrical triangle ก็คือสามเหลี่ยมด้านเท่าใช่ไหมที่Cardano เนี่ยเบรกออกมาเรียบร้อยแล้วนะซึ่งเป็นราคาที่พร้อมจะทะยานนะซึ่งเป้าหมายเนี่ยก็สูงขึ้นไปถึง สองจุดหนึ่งสอง เหรียญนะก็ต้องบอกเลยครับว่า อืมไม่รู้ว่าจะทะลุไปได้ขนาดนั้นหรือเปล่า อันนี้ในเชิงเทคนิคนะครับที่มองว่าเฮ้ยมันมีโอกาสทีนี้มาดูกันนิดนึงครับว่ามันไม่ใช่เพียงแค่กราฟอย่างเดียวครับมันมีหลายเรื่องที่น่าสนใจครับว่าเอ๊ะทำไมปริมาณการเทรดในตลาดฟิวเจอร์เนี่ยของ Cardano เนี่ยหรือ ADA เนี่ยมันก็ทำสถิติสูงสุดในรอบห้าเดือนครับมีเงินอยู่ เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ ตลาดฟิวเจอร์อยู่ที่ หนึ่งถึงสี่พัน ล้านดอลลาร์เองคราวนี้มันขึ้นไปถึง เจ็ดพัน ล้านนะมันก็เลยเริ่มเป็นที่น่าสนใจของนักลงทุนสถาบันแล้วก็กลุ่มรายย่อยด้วยเพราะว่ามันช่วยเพิ่มทั้งสภาพคล่องแล้วก็ความเชื่อมั่นในตลาด ครับเรื่องก็คือการอนุมัติขอ Cardano ครับว่ามีความน่าสนใจมากขึ้นเรื่อยๆครับจากเดิม Polymarket เนี่ยวันที่หกสิงหาบอกว่า มันมันอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พุ่งขึ้นไปเป็น แปดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่ออังคารที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดครับมีโอกาสครับที่จะขึ้นไปสูงถึง แปดสิบสองถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอันนี้ก็จะเป็นลักษณะของ โอกาสในการ ผ่าน Cardano อี ที เอฟ นะครับซึ่งเขาคาดการณ์กันว่ามันจะผ่านภายใน ปีนี้เนาะก็ต้องไปดูกันครับพร้อมกันนี้เองเนี่ยตัวของโปรโตคอลในฝั่งของ DeFi เองก็มี Total Value Lock ที่พุ่งสูงขึ้นถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเดิมเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวนะ จากเดิมเนี่ยอยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดล้านแล้วก็เมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมเนี่ยขึ้นมาถึงสี่ร้อยยี่สิบสามล้านดอลลาร์ก็แปลว่าเพิ่มขึ้นเกือบๆเท่าตัวนะมันก็เลยเป็นการบอกครับว่าแม่ total value lock ก็เพิ่มนะกราฟก็เชิงบวกนะแล้วก็มีคนเริ่มสะสมมากขึ้นฟิวเจอร์มีคนเข้ามาซื้อมากยิ่งขึ้นนะครับ ทีนี้มาดูกันนิดนึงแล้วกันในมุมมองถ้าจะให้ผมวิเคราะห์แล้วก็เป็นข้อมูลส่วนตัว จากผมที่ไปอ่านมาจากหลายๆที่แล้วก็เอามาขยำรวมกันนะต้องบอกก่อนว่ารายการเราไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนนะครับแล้วก็ไม่ได้เชียร์ว่าควรจะเข้าเหรียญไหนซื้อเหรียญไหนนะก็ไปหาข้อมูลแบบนี้มาเพราะมีเพื่อนๆบอกว่าช่วยวิเคราะห์ เหรียญอื่นๆด้วยนะก็มามาวิเคราะห์กันหน่อยแล้วกันถูกผิดยังไงก็ชี้แนะด้วยแล้วกันนะครับในมุมมองของผมก็ต้องบอกว่าการที่ Cardano เนี่ยจะทะลุหนึ่งเหรียญไปได้ ไปถึง หนึ่งจุดแปด หรือสองเหรียญก็ตามเนี่ยถ้าในทางเทคนิคเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องที่ยากเย็นครับ เพราะว่าถ้าดูจากประวัติที่เมื่อกี้เล่ามานะประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นด้วยรวมไปถึงตัวเหรียญเอง community เองนะ total value lock เองด้วยมันก็เห็นภาพค่อนข้างชัดครับว่า มีโอกาสที่จะส่งให้ราคาเนี่ยขึ้นไป เห็นได้ชัดครับว่าช่วงหลังการเลือกตั้งเนี่ยระหว่างวันที่ห้าพฤศจิกายนถึงเจ็ดธันวาคมปีสองพันยี่สิบสี่เนี่ยอันนี้หมายถึงการเลือกตั้งของอเมริกานะ total value lock มันก็เพิ่มขึ้นจากตอนนั้นเนี่ยเพิ่มขึ้นไปถึง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ คือสามเท่านะมันเติบโตขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องระวังครับเพราะว่านักลงทุนกลุ่มใหญ่เลยเนี่ยเขาก็เห็น หนึ่งเหรียญเนี่ยเป็นราคาที่เขาเรียกว่า จุดวัดใจแล้วกันเป็นจิตวิทยาสำคัญแล้วกันคือ เรียกว่าทนจนมาตั้งนานได้นะแต่พอทนรวยไม่ได้ไงเห็นหนึ่งเหรียญแล้วต้องขายนะอยากได้กำไรแล้วเพราะฉะนั้นหนึ่งเหรียญเนี่ยถึงเป็นถือเป็นราคาที่ หลายคนเนี่ยคาดหวังไว้ว่าจะเป็น new standard ของ Cardano คืออยากให้เหรียญ Cardano เนี่ยหลังจากนี้ไม่ต่ำกว่าหนึ่งเหรียญแล้ว ทีนี้ถ้าเกิดว่าเบรกไม่สำเร็จมันก็จะต้องแตงต้องแตงอยู่ที่เท่านี้แหละประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง ศูนย์จุดแปด แต่คงไม่ต่ำไปกว่านี้เพราะว่า สัญญาณหลายตัวเนี่ยมันยังเป็นเชิงบวกอยู่นะครับแล้วก็เกิดหากมองว่ามองภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีเลยเนี่ยเราก็มองไปที่คุณชาว ตัวที่เป็นผู้ผู้ founder เองเนี่ยเขาก็พัฒนาตัวของ Cardano เนี่ยอย่าง เรียกว่าต่อเนื่องเนาะถึงแม้ว่าบางทีก็จะมีเพี้ยนๆไปบ้างนะแต่ว่าล่าสุดก็เหมือนได้รับการเชิญให้เข้าไปเป็นหนึ่งในคนที่ให้คำปรึกษากับรัฐบาลอเมริกาด้วยมันก็เลยทำให้ มีปัจจัยบวกหลายเรื่องรวมไปถึงเรื่องของการอนุมัติ อี ที เอฟ ด้วยแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าต้องอย่าลืมครับว่าการลงทุนในคริปโตเคอเรนซีเนี่ยมันมีความเสี่ยงสูงแล้วก็ราคามีความผันผวนด้วยถึงแม้ว่าการอนุมัติ อี ที เอฟ เนี่ยมันจะเป็นเรื่องนึงที่สนับสนุนให้เป็นปัจจัยบวกแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าคนที่เข้ามาซื้อ อี ที เอฟ เนี่ยเขาก็ไม่ได้เป็น holder แล้วเขาก็ไม่ได้มาช่วยให้ระบบนิเวศมันดีขึ้นเพียงแต่ว่าเขาเข้ามาเพื่อสร้าง ผลกำไรเพราะฉะนั้นต้องวางแผนครับว่าเราจะ take profit ตอนไหน stop loss ตอนไหนนะแล้วก็ที่สำคัญครับถึงแม้ว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่น่าตื่นเต้นสำหรับ Cardano ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ได้มี Cardano แต่ก็สามารถใช้ Cardano เนี่ยเป็น case study ได้ครับในการศึกษาว่าเฮ้ยเหรียญอื่นของคุณเนี่ยมีลักษณะนี้แบบนี้หรือเปล่านะ community เข้มแข็งพอไหมนะ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องไหม total value lock เป็นยังไงข่าวนี้ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยใช้เป็นตัววัด สำหรับเหรียญอื่นๆที่เพื่อนๆถือด้วยแล้วกันนะรายการนี้ไม่ใช่รายการแนะนำการลงทุนนะครับผมเพียงแค่แชร์มุมมองที่คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะครับและที่สำคัญครับอย่าลืมทำการบ้านแล้วก็วิเคราะห์เหรียญของคุณที่คุณจะลงทุนอย่างตั้งใจนะไม่ใช่ไปเชื่อ เขาเล่าว่านะพยายามดูบทวิเคราะห์แล้วก็ ดูคำแนะนำหลายๆที่นะไม่ได้ดูแค่คนกาวอย่างเดียวนะแล้วก็พยายามมุมมองเอ่อสร้างมุมมองแบบนี้ครับจะได้ลงทุนอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็รู้ว่าควรจะทำอะไรแล้วก็ take profit ตอนไหนหรือว่าควรจะลงทุนยังไงเพื่อให้ได้ผลตามที่คุณต้องการนะครับคิดว่าน่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดถูกใจช่วงคริปโตนะก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าอยากสนับสนุนผมนอกจากกดติดตามแล้วก็สามารถที่จะกดปุ่มจอยรวมไปถึงสนับสนุนผมผ่านทางการเข้าไปช้อปปิ้งที่ Shopee นะครับก็มีลิงก์ไว้ให้เรียบร้อยแล้วกับโลลิก้า by เอฟ เอ็น นะกระติกน้ำสองชั้นที่สามารถเก็บความเย็นความร้อนได้สูงสุดถึงสิบแปดชั่วโมงนะนอกจากนั้นก็มีสินค้าอย่างอื่นอีกมากมายนะถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชื่นชอบก็สามารถที่จะ เข้าไปสนับสนุนผมได้ผ่านลิงก์ข้างล่างที่แปะไว้ให้นะครับหวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆนะครับแล้วกลับมาพบกับรายการ BenyiamBetterLIVE บอกต่อสิ่งดีๆเพื่อชีวิตที่ดีกว่ากับผมหนุ่ยเบนเยี่ยมได้ใหม่ทุกวันจันทร์พุธศุกร์ช่วงเที่ยงๆแบบนี้ครับเราพบกันวันศุกร์ครับสวัสดีครับ สเปรย์แอลกอฮอล์คุโมะปกป้องมั่นใจปลอดภัยทั้งครอบครัวทำจากธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถช่วยยับยั้งเชื้อแบคทีเรียได้สูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตัวผมนะครับ มักจะพกรุ่นนี้ครับ ห้าสิบห้า มิลลิลิตร ไว้เวลาพกพาขึ้นเครื่องครับ ก่อนทานอาหารผมก็จะพ่นที่มือแบบนี้ จะได้มั่นใจว่ามือสะอาดพร้อมที่จะหยิบอาหารเข้าปากได้ครับ และที่สำคัญครับ รุ่นใหม่ของเราสามารถที่จะคงคุณภาพได้นานสูงสุดถึง หก ปี จะได้มั่นใจว่ายังคงคุณภาพเหมือนเดิมตลอดการใช้งานครับ สนใจสามารถซื้อได้ที่ เอฟ เอ็น ทุกสาขาและ เอฟ เอ็น Mall ในแพลตฟอร์มทุกแพลตฟอร์มครับ